สวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวตู้ลดราคาอีกหนึ่งเซตนะครับกับตู้พลาสติก นี่ครับเป็นตู้ของทาดานะครับสภาพเกือบเต็ม 100% เป็นตู้ลำโพง ที่ใช้โชว์ นะครับเรานำมาลดราคากันนะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับเป็นรุ่น HPS 2115นะครับของทาดา สภาพใหม่มากครับตัวนี้ สภาพเกือบเต็มร้อยเลยนะครับ ลดราคาวันนี้ดอกเดิมๆทุกอย่างสภาพใหม่มากครับใหม่กิ๊บเลยนะครับ ในราคาแค่ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทเท่านั้นนะครับตู้ลำโพง15 นิ้วนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกชมกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นมิดโลขึ้นมาครับหนาขึ้นมาอีกครับ 1,600 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ 0856313001 นะครับ สภาพใหม่กิ๊บเหมือนของใหม่นะเพราะว่าเป็นตู้ลำโพงโชว์เรานำมาลดราคาพิเศษกันไปนะครับ จากราคาปกติกับ 3,000 บาทครับวันนี้ลดล้างสต็อกกับราคาพิเศษเพราะจะมีรุ่นใหม่ เข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้เรา นำมาลดราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่กำลังหาตู้ลำโพงตู้พลาสติกกับราคา 1,600 บาทกับสภาพใหม่กริบขนาดนี้นะครับ 0856313001 นะครับ ทักทายเข้ามาได้ครับตอนนี้เราอยู่ประมาณเกือบ10 กว่าใบครับ16 ใบ ครับ ประมาณ16 ใบนะครับ เลเซอร์เราก็มีขายครับ เลเซอร์150 บาทครับ สินค้าใหม่ 0856313001 ครับทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลรายการสินค้าได้เลยครับกับราคาโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ดูครับสภาพใหม่ขนาดไหนครับนี่ครับ ใหม่มากนะครับ สอบถามข้อมูลรายการสินค้าได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปต่างๆนะครับรับชมคลิปก่อนใครกับช่อง YouTube บน Music Sound Studio นะครับ นี่ครับ บางตัวยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับบางตัวก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ 1,600 บาทนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูอีกรอบครับว่าสวยขนาดไหนครับ นี่ครับ เหมือนแกะกล่องมากเลยครับตัวนี้ ส่วนท่านไหนสนใจอยู่ต่างจังหวัดก็เรามีบริการจัดส่งฟรี นะครับเก็บค่าส่งปลายทางครับ เราไปส่งฟรีครับส่งที่ขนส่งนะครับ แต่ว่าค่าขนส่งลูกค้าออกเองนะครับ ลดราคาให้ครับสภาพสวยงามมากนะครับ 0856313001 ทักทายกันเข้ามาได้ครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานี กับวันที่ 28 มีนาคมนะประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะฮะวันนี้เรา นำสินค้าอีกหนึ่งรายการมาลดราคาให้ลูกค้าได้ รับ ชมกันกับราคาพิเศษกันวันนี้นะฮะสนใจก็สอบถามหรือว่ามาชมหรือมาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็แวะมาที่ร้านครับ มาดื่มน้ำเย็นๆที่ร้านพอเดินทางต่อครับมาเที่ยวที่อุบลราชธานี มาชมสินค้าครับให้ชมหลากหลายรายการนะครับ นี่ครับ สินค้าทุกรายการก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนครับเราถึงจะทำการ ขายให้ลูกค้านะครับทุกอย่างต้องผ่านการทดสอบผ่านการลองก่อนครับ 0856313001 ครับมาชมมาเลือกกันเลยที่ร้านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเราจะมาอะไรมารีวิวอีกคลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ